ตรงนี้เป็นจุดชมวิวครับ จุดถ่ายรูป วิวตรงนี้ดีมากเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ขุนแผนจะพามาชมเขื่อนลำตะคองครับ ปีนี้น้ำเยอะมากเลยนะครับ บรรยากาศ ลำตะคองครับ น้ำเยอะมากเลย ตรงนี้เป็นที่จุดชมวิวครับ วิ่งมาจากมิตรภาพครับ เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ มันจะมีจุดท่องเที่ยวอยู่ลำตะคองครับ ตรงนี้ จุดชมวิวครับ ดูบรรยากาศ เขื่อนลำตะคองปีนี้น้ำเยอะมากเลยครับ ดูบรรยากาศ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวครับ จุดถ่ายรูป วิวตรงนี้ดีมากเลยครับ วิวมองได้ไกลมากเลยครับ
เดี๋ยวไว้เก็บสวย
ทางขึ้นครับบรรยากาศ จุดชมวิว ลำตะคองครับ ลำตะคอง อู้ อากาศเย็นดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงสี่สิบครับ มาจากมหาชัยเก้าโมง มาถึงนี่ ที่นี่ก็มีร้านอาหารนะครับ ถ้าใคร อยากจะรับประทานอาหาร ตรงนี้เขายายเที่ยงครับ บรรยากาศ สามร้อยองศา สามร้อยหกสิบองศา มองเห็น ถนนมิตรภาพ ยังไม่เปิดใช้งานนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศ ถนนเข้านะครับ อันนี้เขากำลังจะมา เที่ยว ร้านอาหาร สวนหย่อมตัวนี้สวยมากเลย <laughs> ศาลเจ้าพ่อขุนตาล บรรยากาศร่มรื่นนี่ครับ ตัวนี้ร้านอาหาร เรือนชานน้ำ ลงจอดรถ ดอกไม้นี่สวยมากเลยครับ จุดถ่ายรูปเช็คอินครับ บรรยากาศลำตะคอง บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ รถคู่ใจครับ ไปทุกที่ที่มีทาง